สวัสดีครับ มาพบกับผมดิวจากช่อง Dew freestyle นะครับ วันนี้เราเอาผักพืชสีเขียวมาให้ทุกๆคนได้รับชมกัน เห็นไหมครับ ต้นกล้าเล็กๆ ที่กำลังจะเติบโตสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ เป็นพืชผักชนิดที่เรียกว่าฟักแฟงนั่นเองนะครับ แต่ก็ต้องดูตอนโตก่อนว่าจะให้ลูกให้ผลเยอะขนาดไหนก็ต้องติดตามตอนต่อไป ส่วนด้านนี้ก็คือต้นกล้าเล็กๆนะครับ ที่เรียกว่าคะน้ากับกวางตุ้งนั่นเอง เราก็จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้นกล้าเล็กๆที่เราเพาะไว้ในที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาลงสู่แปลงผัก แต่ก็ต้องรอให้เขาโตขึ้นอีกนิดนึงก่อนนะครับ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้นิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยย้ายลงแปลงผัก แล้วเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันละกันนะครับ ร้องเพลงให้น้องผักฟังดีกว่านะ เอาเพลงอะไรดีนะ เพลงอะไรดี เพลงดี ดาดาดา ไม่คิดว่าใครใจดีเหมือนเธอ ฉันคิดว่าฉันเจอคนรู้ใจ ถ้าเธอยังไม่ลองรักกัน ให้รู้ว่าเธอมีคนสำคัญกับฉันบ้างไหม เธอก็มาฉันก็มาก็ไม่รู้เธอนั้นไง แล้วเดี๋ยวนี้เธอก็มาให้อาหารที่เหลือไป แล้ววันนี้เธอก็มาจูงมือฉันจำไว้เหลือเกิน <laughs> ลองมั่วครับท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับ